สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำเมนูแปลกซะหน่อยนะครับ คือว่า ผมอยากจะกินปลากระป๋อง และอีกใจหนึ่งก็อยากจะกินผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวเราลองเอาปลากระป๋องมาผสมกับผัดผงกะหรี่ดูเป็นเมนูที่แปลกๆนะ ลองดูว่า จะอร่อยขนาดไหน ติดตามครับ ขั้นแรกเราก็ทำการหั่นหอมใหญ่ก่อนนะครับ นี่ หั่นเลยนะครับ หัวท้ายก่อนนะครับ แล้วก็แกะเปลือก นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แกะเปลือก ออก หั่นหอมใหญ่ก่อนนะครับ ใช้ประมาณหนึ่งหัว เดี๋ยวส่วนประกอบจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ นี่แล้วก็หั่นกลางนะครับ หั่นเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ซอยเลยนะครับซอยแบบนี้นะครับ นะ ให้เสร็จนะครับ ให้เสร็จนะครับ ซอยแบบนี้เลยนะครับ ให้เสร็จ นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันว่าจะทำยังไงครับ ขั้นตอนการทำน้ำผงกะหรี่นะครับ เราก็ใส่นมจืดลงไปนะครับ นี่ใส่นมจืดลงไปนะครับ เทนมจืดลงไปนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา ลงไปเลยนะครับ นะไม่ต้องมากนะครับ พอสมควร ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ เพิ่มน้ำตาลทรายลงไปนะครับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม นะครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย นะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ผสมเลยนะครับ นี่ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย นะ ผสม นะ ตีให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันทั่วๆ เสร็จแล้ว เราก็ ใส่ ผงกะหรี่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ผงกะหรี่ลงไปได้เลย เติมผงกะหรี่ลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับ ตีให้เข้ากัน โอเคนะครับ ให้เข้ากันก่อน ตีให้เข้ากันก่อนนะฮะ อ่า ตั้งน้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะครับ อ่า ส่วนผสมลงไปเลย โอเคนะครับ เพื่อนๆ ใส่ลงไป นะ คนด้วยนะครับ ใส่ลงไป นะ เคี่ยวให้ น้ำมันงวดเล็กน้อยนะครับ ให้น้ำมันงวดเล็กน้อย นะครับเคี่ยวลงไป นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเมื่อน้ำงวดแล้ว พอน้ำมันงวดลงไปเนี่ยจะเห็นว่าไข่จะเริ่มจับตัวกันนะครับเริ่มจับตัวกัน นะเราก็เคี่ยวต่อไป อีกสักพักหนึ่งนะฮะ ให้พอแห้งเลยนะครับ พอแห้งเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เป็นเมนูสุดยอดเลยนะครับ พอน้ำงวดลงไปเนี่ยไข่ก็จะจับตัวกับ ผงกะหรี่นะกลิ่นหอมเลยนะครับ แล้วเราก็ ใส่นี่เลยครับ หอมใหญ่ลงไปได้เลยนะครับใส่หอมใหญ่ ที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไปนะครับคลุกเคล้าได้เลยนะครับตามด้วยพริกแดง หั่นเฉียงนี่พริกแดงหั่นเฉียงใส่ลงไปเลยนะครับ นะคลุกเคล้าเลยนะครับ ให้แห้งเลยนะครับให้แห้ง นี่ให้แห้งเลยนะครับ นะ สังเกต หอมใหญ่ ให้เวลามันจะสุกเนี่ยมันจะออกเป็นสี ใสๆนะครับพอหอม ใหญ่เนี่ยมันออกเป็นสีใสๆก็โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ ผัดแบบนี้นะครับ โอเคพอส่วนผสมแห้งได้ที่เราก็ใส่นี่เลยปลากระป๋องลงไปเลยนะฮะเทปลากระป๋องลงไปคลุกเคล้าเลยนะครับ นะ คลุกเคล้าแล้วก็ผัดให้แห้งเลยนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ยกใส่จานนะครับนำไปรับประทานดูสีสันหน้าตาครับเพื่อนเพื่อน อ้าวเราก็ยกใส่จานนะพร้อมเสิร์ฟนะครับ สูตรนี้ก็จะได้ ทั้ง ผัดผงกะหรี่ แล้วก็ปลากระป๋องในตัวนะครับขอชิมหน่อยครับ อืมสุดยอดเลยนะครับเพื่อน เพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดตรงรูป ข้างบนนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงรูปนี้แล้วมันจะขึ้นสีแดงๆแล้วกด subscribe หรือติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กิ๊บกิ๊บไปละไปละ